ไปจะพาทุกคนเข้าสวน ผักสวนครัว บ้านยายบ้านแม่จะเก็บผักค่ะทุกคนดูแต่ผัก อันนี้สวน อันนี้ครัว ผักสวนครัวก็คือ วันนี้จะทำเมนู เก็บผัก เคยกินไหมทุกคน ผักอันนี้ นี่ ผักสายไหมทุกคน จะเอาไปนึ่งปลา แม่อยากกินผักนึ่งปลา ผักสายไหม อันนี้มันเป็นผักสายไหม มันจะเกิดเอง ไม่ต้องล้างก็ได้ มันมียอด นี่ นะ มันมียอด นี่ยอดของมัน ก็จะเก็บพวกผัก จะนึ่งปลาเป็นเมนูอีสานจิ้มแจ่วข้าวเหนียวเด้จ้ะทุกคน มาทุกคน บางคนก็อาจจะเคยกิน บางคนอาจจะไม่ได้เคยกินเนาะ อย่างวันก่อนทำเมนูผำไป บางคนไม่เคยกินผำ เราก็เพิ่งกินครั้งแรกนะเฮ้อ อันนี้ผักนี้ก็ กินครั้งที่สองวันนี้แหละ วันนั้นแม่เอาไปทำให้กิน มันอร่อยจ้ะทุกคน เมื่อมันอร่อยเราก็ นี่แหละนะ เมื่อมันอร่อยเราก็ <coughs> ผักนี้ ครั้งที่สอง เก็บก่อน โอ้ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหมนี่เห็นไหม น่าจะไม่ต้องล้างแหละ นี่เก็บได้เต็มกำมือ แล้วก็จะเก็บผักไปนึ่งนะ อันนี้จะเป็นผัก สวัสดีค่ะ ขม ขมอำลำขมอำลำสวัสดีจ้ะขมอำลำ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ มะนาวก็ดกดกเด้จ้ะทุกคนค่ะ เคยกินไหมเอ่ยในผักนี้ จะทำเมนู ตำแจ่ว ข้าวเหนียวจิ้ม นี่ผักไหมผักนี่ มีแต่ยอดมัน เก็บเอายอดมันไปนึ่งปลา จะทำเมนูอีสาน อีสานแท้ๆเลยนึ่งปลาจำตำแจ่ว แล้วก็เก็บผักไปนึ่งขมอำลำสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ กาซ่าเองค่ะ น้องกาซ่า สวัสดีค่ะ น้องกาซ่า พี่จอยอยู่จังหวัดอุบลราชธานีมาดูพ่ออุบัติเหตุรถยนต์รถคว่ำรถอุบัติเหตุอะเนาะมันยังไม่ได้กลับบ้านเลยคิดถึงสวนจังแล้ว วันนี้ก็จะทำเมนูผักนี้ ผักนี้นะ ผักนี้เขาเรียกผักสายไหมใช่ไหม นี่ บางอย่างก็เคยกินนะ บางอย่างก็ไม่ได้เคยกินเนาะบอกแล้วพี่จอยก็โตอยู่แถวภาคใต้เนาะจะกินอาหารภาคใต้เป็นหลัก วันก่อนแม่นึ่งให้กิน เอ้ยกินมันอร่อยดีนี่ผักนี้ และที่นี่เขาเรียกผักหวานเนาะต้นมันใหญ่อย่างนี้เลยนะ ผักหวานบ้านเรียกผักหวานบ้านผักหวานป่า อันนี้ ผักนี้ เรียกผักหวานผักหวานบ้าน จะทำการไลฟ์สดเปิดการมองเห็นให้ตัวเองนิดหนึ่งขอบพระคุณมากๆนะคะไม่นานค่ะแค่เก็บผักนะ เก็บผักเดี๋ยวจะพาพ่อไปอาบน้ำพาพ่ออาบน้ำก็ป้อนข้าวออกจากโรงพยาบาลแล้วยังเดินไม่ได้ ก็ไปเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้พ่อ โอ้มันก็เลยยังไม่ได้ มาทำงานเลยนะคะ ที่นี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะมีเรื่องเล่าอยู่ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า วันก่อนเนาะดูนั่งท่านั่งเก็บผัก <laughs> วันก่อน ขอให้พ่อหายไวขอบคุณค่ะวันก่อนนะ พอที่นี่เขาถือกันเนาะ หมู่บ้านที่พ่ออยู่นะคะ เขาทำมีนเนาะ เขาทำเมรุเผาศพอะนะ เราก็กลัวอยู่เหมือนกันเลยเนาะเพราะว่าเขาที่นี่อะ ก่อนที่เขาจะสร้างเนาะเขาบอกว่า7 ศพเด้อันนี้เล่าสู่กันฟังเด้อความเชื่อของคนอีสานในชุมชนเด้อ7 ศพถ้าสร้างเสร็จนั้น มันถึงจะหยุดเนาะจะหยุด มันถึงจะห่างมันถึงจะมีผู้เสียชีวิตแบบห่างๆไป ตอนนี้มันได้5 ศพเลยเนาะไอเราก็พ่อพอดีอุบัติเหตุเราก็กลัวกลัวในน้องกอซ่าเนาะกลัวมันจะถึงคิวเราหรือเปล่าอะไรอย่างว่าอันนี้คือความเชื่อเราก็มีความเชื่อลึกๆแล้วเราก็ภาวนาเหมือนกันเนาะว่า อย่าได้เจอเลยนะขอให้พ่อหายเป็นปกติ สรุปพ่อก็ออกจากห้อง ICU มาพักพื้นแต่ยังเดินไม่ได้นะ ทีนี้ตอนนี้ได้5 ศพแล้วเมื่อวานเนี้ยแต่ทีนี้เขาทำบุญกันแบบนี้เนาะที่นี่นะคือถ้าเกิดว่าชุมชนเนี้ย มีคนเสียชีวิตเนาะ เวลาเขาจะ เขาเรียก เผาผีนะวันที่เผาผีนะน้องกาซ่านะ คนในชุมชนเขาจะไม่ทำงานนะหนึ่ง ลงสีสีข้าวใช่ไหมเขาสีข้าวสีข้าวสารเนี่ยลงสีจะปิดนะไม่มีวันนั้นถ้าเธอไม่มีข้าวกรอกหม้อเธอไม่ได้กินข้าวนะเพราะลงสีเขาปิดเธอต้องเตรียมข้าวไว้นะในบ้านนะ ก็คือ วันไหนเขา ชุมชนเขาจะออกผีอ่ะเผาผีอ่ะ เขาเรียกว่าเขาจะไม่ตัดไม้ไม่เก็บผักนี่ก็ไม่เก็บนะไม่ตัดไม้ ไม่ ไม่ตัดไม้ไม่ทำอะไรในบ้านนะไม่ทำอะไรที่เกี่ยวกับในสวนนะเขาจะไม่ทำนะเขาจะหยุดเนาะเขาจะหยุดงานกันแล้วก็ ไม่ทำความสะอาดหมายถึงว่า เก็บกวาดตัดต้นไม้กิ่งไม้อะไรอย่างนี้ในบ้านเราอย่างเงี้ยไม่ทำนะ อันนี้คือความเชื่ออีกเพิ่งจะเรียนรู้จากในชุมชนเนาะ เขาจะเคารพเขาจะให้เกียรติกัน เขาจะไม่ทำเมื่อวานนี้เพิ่งเผาไปศพที่5นะ แล้วก็อันนี้ก็เห็นบอกว่าอยู่ห้อง ICU 2 คน ก็ ลุ้นกันอยู่แต่ว่าโชคดีพ่อพี่จอยก็ออกมาก่อนเพื่อนนะออกมาจากห้อง ICU แล้วนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังนะคะทุกคนนะที่นี่ปลูกทุเรียนเนาะพี่จอยปลูกทุเรียนไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วดูตาหน้าเอ็นดูตาย ก็ไม่ตายโตก็ไม่โตนะมันจะได้กินกับเขาไหมนั่นเนี่ยดูมันดิดูมัน ดูหน้าตาของมันดิ ชีวิตนี้โอ้ยอยากจะมีชีวิตที่แบบ มีสวนทุเรียนกับเขาแล้วก็ขึ้นปีนขึ้นต้นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ปีนหรอกมันอยู่อย่างเงี้ย ขอบคุณน้องกาซ่าเด้อพี่จ่อยไม่ได้ ไปเยี่ยมเยือนเลยพักนี้ อ๋อในวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างพอพ่อออกมาจากโรงพยาบาลเนาะแต่เช้าตู่ นี่ นึ่งข้าวไว้แล้วหุงข้าวไว้แล้วแล้วก็มาหากับข้าวเตรียมกับข้าวเสร็จเดี๋ยวไปเช็ดตัวให้แกเดี๋ยวป้อนข้าว วันหนึ่งก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ยเมื่อเรายังมีโอกาสเรามีชีวิตเราก็จะทำให้ดีที่สุดสิ่งใดที่เราทำไม่ได้เราก็ปล่อยวางมันไป แต่ละคนมันก็มี ชีวิตแตกต่างกันไปอันนี้เขาเรียกว่าผักผงชูรสเนาะประมาณนี้ไหม ผักนี่ก็นึ่งกินได้หวานหวานนะ ก็จะเก็บผักนี่แหละไปนึ่งไปลวก ไปเหนาะอะไรก็ว่าไป นี่ นะประมาณนี้เลยนะขอบคุณเด้อค่ะทุกคนนี่ทุเรียนต้นหนึ่งก็3 ปีแล้วเนี่ยมันจะได้กินไหมเนี่ย พี่จ่อยปลูกทุเรียนต้นนี้มันทุเรียนดินทรายที่นี่มันดินทราย ปลูกแล้วไม่เคยให้น้ำไม่เคยให้ท่าเขาแล้วให้ต้นกล้วยนี่แหละมันเป็น ร่มเงา เป็นร่มเงาให้เขาเป็นแสงให้เขา เก็บดอกขาไปนึ่งก่อน ดอกขาก็อร่อยนะนึ่งแล้วมันจะเผ็ดนิดๆนี่ นึ่งผักปนกันผสมผสานในตัวอะไรที่แบบ ปนผสมกันไปได้ก็ผสมกัน นะเขาเรียกว่านึ่งผักรวมนะวันนี้ ดอกแคอยู่ไหนเนาะไปเก็บดอกแค จำได้ว่ามีผักแคอยู่นะเนี่ย ผงชูรสผัก ชายาผักชายาผงชูรส นะ อันนี้ผักน้องกาซ่ารู้ใช่ไหมผักอันนี้คืออะไรสายไหมนะที่นี่เขาเรียกนี่เอาไปนึ่ง กินน้ำพริก หรือว่าเวลาเขากินส้มตำเขากินส้มตำเนาะเขากินกับส้มตำสดๆนี่ ผักนี้มันจะจืดๆหรอก เนาะมันไม่ได้แบบ อร่อยมากอะไรหรอกมันจืดๆนี่ได้เต็มกำมือเลยนะผักเนี่ยเฉพาะเดินเก็บผัก แล้วไปเก็บพริกก่อนเพราะว่าจะเอาพริกไปทำ พริกเนาะ บางอย่างของที่มันปลูกในภาคใต้นะน้องกาซ่านะ มันโตแต่มันไม่มีลูก อย่างต้นกระท้อนต้นนี้ มันมีแต่มันกลายพันธุ์เนาะ เออ มันมีมันลูก กระป๊อกอ่ะมันไม่ใช่ลูกโตๆ แต่ตอนที่ซื้อเขาก็ซื้อต้นหนึ่งหลายบาทมาจากภาคใต้ แต่พอมาปลูกดินนี่มันเป็นดิน อ๋อดินทรายดินที่นี่ เก็บพริกก่อนดูแต่พริกก็ดิ อันนี้เขาเรียกพริกเครือเนาะ พอมันโตขึ้น อันนี้มันได้ปีหนึ่งถ้า พริกนี่มันอยู่ได้3 ปี4 ปี ถ้ามันโตขึ้นมันจะเป็นเครือ เนี่ยก็ทำค้างมันไว้ให้มันทำให้มัน เดี๋ยวมันจะขึ้นเครือแล้วเขาก็จะมัดไว้แล้วมันก็จะไปของมัน เออ อยากได้พันธุ์มันอยู่จะไปหา จะเอาพันธุ์ไปปลูกอยู่ภาคใต้แล้วสัก2 ต้นก็พอได้กินละเขาเรียกพริกเครือ พริกพวกนี้มันไม่ค่อยสุกหรอกมีแต่ว่ามันก็จะกินดิบกัน พอมันสุกแล้วมันจะค่อนข้างเน่า เพราะว่ามันไม่มีเคมีไงผสมมัน พอมันสุกแล้วมันก็จะ นี่ บ้านเราเรียกพริกเครือเรียกพริกเนี่ย นะขอบคุณเด้อค่ะน้องกาซ่าพี่จอยก็เก็บผักพริกก่อนอาจจะลงไลฟ์แล้วแหละ เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่ครัวก่อน มีอะไรมั่งอู้ดอกแคเนาะนี่แหละเก็บยอดดอกแคแล้วดอกแคมันอยู่สูงเงี้ยนะไม่เก็บดีกว่ากลัว เข้าไปไม่ได้ เก็บดอกแค ไอ้ใบแค ใบแค เอาแค่นี้แหละ ไม่ได้กินเยอะหรอกผัก ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ เนี่ยบ้าน สวนตรงนี้ประมาณไร่หนึ่ง เนาะ ไร่หนึ่งแหละ จะทำไปดูครัวไป ไปทำครัว ปิ้งปลาอยู่ถ้าเธอ โอ้ยปิ้งปลาไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้วิ่ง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  ไฟไหม้ปลาฉัน ไหม้แล้วนะเนี่ยนี่โอ้ปิ้งปลาเมื่อกี้ไฟไม่มาที ดีไฟไหม้แล้ว เออเอาลงก่อน เดี๋ยวไฟไหม้หมดเนาะ เดี๋ยวค่อยมาทำ นี่ ปิ้งปลาเมื่อกี้ไฟมันยังไม่ ไหม้ก็เลยแบบ เออไปเก็บผักดีนะเก็บผักมาไว นี่ ได้ผักมาแล้ว เมนูวันนี้ ก็ได้อันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นอะไรแล้วโทรศัพท์